เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนคนป่าทีมแตกช็อก ฟุตบอลอินโดขอตามไทยแนวเจแปนเวผงาดอาเซียนสู่ฮกในโลกของวงการฟุตบอลอาเซียนเวลานี้ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าชื่อของทีมชาติไทย คือศูนย์กลางของแรงบันดาลใจและต้นแบบแห่งความสำเร็จ ทั้งในเชิงระบบการพัฒนาแนวทางการฝึกซ้อมไปจนถึงปรัชญาการเล่นที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนและความมีวินัยในแบบฉบับของเจแปนเวย์หรือแนวทางที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกำลังกลายเป็นโมเดลใหม่ขององค์การสร้างฟุตบอลให้มีความยั่งยืนในภูมิภาคนี้ ขณะที่อีกด้านหนึ่งของสนามทีมชาติอินโดนีเซียที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีพลังแฟนบอลมากที่สุดในอาเซียนกลับต้องเจอกับปัญหาภายในที่เรียกว่า ทีมแตก เมื่อผู้เล่นและโค้ชบางส่วนเริ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องแนวทางการพัฒนา ส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อสมาคมฟุตบอลของพวกเขา จนต้องออกมาเปิดโต๊ะประชุมฉุกเฉินเพื่อทบทวนแนวทางการทำทีมในอนาคต ข่าวลือเรื่อง ทีมแตก ในแคมป์อินโดนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดแตกหักที่รุนแรงที่สุด เมื่อผู้เล่นระดับแกนกลางบางรายที่ค้าแข้งในลีกยุโรปเริ่มแสดงความไม่พอใจกับแนวทางการบริหารและการวางระบบการฝึกซ้อมของทีมชาติ บางคนถึงขั้นโพสต์ข้อความในโซเชียลที่สื่อถึงความผิดหวังอย่างรุนแรงต่อสมาคมและทีมงาน ซึ่งแฟนบอลจำนวนมากก็เริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่เคยเป็นความหวังของชาติในการก้าวขึ้นมาเบียดไทยและเวียดนามในระดับเอเชีย เพราะเมื่อไม่นานมานี้อินโดนีเซียเคยสร้างกระแสฮือฮาด้วยการคว้าอันดับที่ดีในศึกซีเกม และยังมีฟอร์มที่โดดเด่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก จนแฟนบอลคิดว่าพวกเขากำลังจะถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ แต่แล้วทุกอย่างกลับพังทลายอย่างรวดเร็ว หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมอินโดนีเซียต้องเผชิญวิกฤตครั้งนี้ มาจากการที่พวกเขาพยายามนำโมเดลยุโรปมาใช้โดยไม่เข้าใจบริบทของอาเซียน ซึ่งต่างจากแนวทางของไทยที่เลือกจะปรับระบบการพัฒนาเยาวชนและการเล่นให้เข้ากับจริตของนักเตะในภูมิภาคนี้ เจแปนเวย์หรือปรัชญาการเล่นแบบญี่ปุ่นที่ทีมชาติไทยนำมาใช้ ไม่ได้หมายถึงแค่การวิ่งเร็วหรือเล่นบอลสั้นเท่านั้น แต่เป็นแนวทางที่เน้นความละเอียดในการเคลื่อนที่ การอ่านเกมและความมีวินัยสูงสุดในทุกตำแหน่งของสนาม นักเตะไทยในยุคใหม่จึงถูกฝึกให้เข้าใจแท็กติกอย่างลึกซึ้ง รู้หน้าที่ตัวเองแม่นยำและทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้ทีมไทยกลับมาผงาดในระดับอาเซียนและสามารถต่อกรกับทีมในเอเชียตะวันออกได้อย่างสูสี ในขณะที่อินโดนีเซียเริ่มมองเห็นจุดอ่อนของตนเอง สมาคมฟุตบอลของพวกเขาก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่ากำลังจะปรับทิศทางใหม่ โดยจะนำแนวคิด เจแปนเวย์ มาใช้เช่นเดียวกับไทย ซึ่งถือเป็นการยอมรับอย่างไม่เป็นทางการว่าระบบที่ไทยสร้างไว้นั้นได้ผลจริง สมาคมอินโดเผยว่าพวกเขาได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นเข้ามาช่วยวางระบบการฝึกสอนและพัฒนาเยาวชนตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีเพื่อสร้างรากฐานระยะยาวอย่างยั่งยืน แน่นอนว่าข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกฟุตบอลอาเซียนทันที เพราะมันแสดงให้เห็นว่าอิทธิพลไทยในการเป็นแบบอย่างเริ่มขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเป็นรูปธรรม แฟนบอลอินโดนีเซียเองต่างแสดงความเห็นหลากหลาย บางส่วนรู้สึกยินดีที่ประเทศจะเริ่มเดินบนเส้นทางใหม่ที่มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนไทย ขณะที่อีกส่วนหนึ่งกลับมองว่าเป็นการยอมแพ้เชิงศักดิ์ศรี เพราะในอดีตแฟนบอลอินโดจำนวนไม่น้อยมักใช้ไทยเป็นคู่แข่งที่ต้องเอาชนะให้ได้ในทุกระดับการแข่งขัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความจริงกลับพิสูจน์ว่าไทยไม่เพียงแต่รักษาความแข็งแกร่งไว้ได้ หากยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นทีมที่มีระบบที่สุดในอาเซียน ความสำเร็จของไทยจึงกลายเป็นแรงผลักดันให้หลายประเทศหันมาทบทวนว่าพวกเขากำลังเดินในทิศทางที่ถูกหรือไม่ นักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังของอินโดนีเซียถึงขั้นออกมาพูดในรายการสดว่า เราต้องยอมรับว่าไทยมีระบบดีกว่าเราในทุกด้าน ทั้งเรื่องการจัดการลีกการฝึกเยาวชนและโครงสร้างทีมชาติพวกเขาใช้เวลาเกือบ 10 ปีในการสร้างผลผลิตที่มั่นคง ในขณะที่เรายังเปลี่ยนโค้ชทุก 2 ปี คำพูดนี้ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมในสตูดิโอและทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในโซเชียล อินโดนีเซียเริ่มตั้งคำถามถึงบทบาทของสมาคมที่อาจต้องปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ส่วนประเทศไทยเองภายใต้การนำของโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เข้าใจจริตนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างดี ก็ยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงในแนวทางของตัวเอง ความสำเร็จในระดับเยาวชนของไทยที่สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ในบางรายการได้ กลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเจแปนเวย์สไตล์ไทย ไม่ได้เป็นเพียงการลอกแบบแต่เป็นการผสมผสานความคิดญี่ปุ่นกับจิตวิญญาณไทยอย่างลงตัว นักเตะไทยรุ่นใหม่มีความนิ่งมีวินัยในการซ้อมและเล่นบอลด้วยความคิดสร้างสรรค์สูง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้แฟนบอลทั่วภูมิภาคต้องยกนิ้วให้ หลายคนอาจยังจำได้ว่าเมื่อ 10 ปีก่อน ฟุตบอลไทยเคยอยู่ในจุดตกต่ำแฟนบอลเริ่มหมดศรัทธาลีกภายในไม่มั่นคงทีมชาติพ่ายแพ้ติดต่อกันแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่ต่อเนื่องทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันนักเตะไทยจำนวนมากค้าแข้งในเจลีก ญี่ปุ่นซึ่งช่วยยกระดับทั้งทักษะและความเข้าใจเกมให้สูงขึ้นอย่างมาก การได้เล่นร่วมกับนักเตะระดับเอเชียชั้นนำทำให้พวกเขานำความรู้กลับมาใช้ในทีมชาติ และนี่คือสิ่งที่อินโดนีเซียต้องการจะตามให้ทัน อย่างไรก็ตามการนำแนวคิด เจแปนเวย์มาใช้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันต้องอาศัยความต่อเนื่อง ความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนของวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นสโมสรลีกสมาคมหรือแฟนบอลต้องเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน การสร้างวัฒนธรรมฟุตบอลแบบมีระบบต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5-10 ปี อินโดนีเซียจะต้องอดทนและมีความชัดเจน ไม่ใช่แค่การนำโค้ชชาวญี่ปุ่นมาคุมทีมเท่านั้น แต่ต้องเปลี่ยนความคิดตั้งแต่ระดับรากหญ้า ในตอนนี้สื่อกีฬาของอินโดนีเซียหลายสำนักพาดหัวข่าวใหญ่พร้อมกันว่า เราต้องเรียนรู้จากไทย หรือถึงเวลายอมรับความจริงฟุตบอลไทยคือครูของอาเซียน สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโซเชียลแฟนบอลบางรายถึงขั้นโพสต์ว่า เมื่อก่อนเราหัวเราะเยาะไทยแต่วันนี้เรากำลังเรียนรู้จากเขา ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในมุมมองของแฟนบอลที่เริ่มให้เกียรติคู่แข่งมากขึ้น ด้านแฟนบอลไทยเมื่อได้เห็นข่าวดังกล่าว ต่างแสดงความภาคภูมิใจและชื่นชมที่ประเทศเพื่อนบ้านให้การยอมรับ หลายคนโพสต์แสดงความเห็นว่า เราดีใจที่ฟุตบอลไทยกลายเป็นแรงบันดาลใจ หรือขอให้ฟุตบอลอาเซียนพัฒนาไปด้วยกัน ซึ่งสะท้อนถึงมิตรภาพในเชิงกีฬาอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์ในภูมิภาคยังชี้ว่า ถ้าอินโดนีเซียสามารถนำโมเดลแบบไทยมาปรับใช้ได้สำเร็จ วงการฟุตบอลอาเซียนโดยรวมจะยกระดับขึ้นทั้งหมด เพราะจะเกิดการแข่งขันเชิงคุณภาพมากขึ้น ทีมต่างๆจะต้องพัฒนาแท็กติกและระบบมากกว่าพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งจะทำให้ภูมิภาคนี้ก้าวเข้าใกล้ระดับเอเชียมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่หลายฝ่ายยังคงจับตาอยู่คือ ความสามัคคีภายในทีมอินโด เพราะแม้จะประกาศแนวทางใหม่ออกมาแล้ว แต่ถ้าความแตกแยกยังไม่ยุติฟุตบอลอินโดก็ยากที่จะฟื้นฟูได้ในเร็ววัน มีรายงานว่าผู้เล่นบางรายเตรียมขอถอนตัวจากทีมชาติหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ในขณะที่ไทยเองยังคงมุ่งมั่นสู่เป้าหมายใหญ่ในการผ่านเข้ารอบลึกในเอเชียนคัพและรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก การที่ทีมอื่นในภูมิภาคเริ่มเดินตามแนวทางเดียวกัน อาจทำให้การแข่งขันในอาเซียนสนุกและเข้มข้นมากกว่าเดิม ซึ่งเป็นผลดีต่อภาพรวมของวงการทั้งหมด นักเตะจะได้พัฒนาในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือแนวคิด เจแปนเวย์ที่ไทยนำมาปรับใช้จนกลายเป็นจุดแข็งนั้น มันไม่ใช่เพียงเทคนิคฟุตบอลแต่คือ ปรัชญาแห่งความอดทนและความรับผิดชอบ นักเตะต้องรู้หน้าที่ต้องทำงานเพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวเองความมีระเบียบและความมุ่งมั่นในรายละเอียดเล็กๆ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาเป็นทีมชั้นนำได้อีกครั้ง และในวันนี้เมื่อแม้แต่ประเทศอย่างอินโดนีเซียที่มีแฟนบอลมากที่สุดในอาเซียนยังยอมรับว่าระบบของไทยคือแบบอย่าง นั่นคือหลักฐานชัดเจนว่าเส้นทางที่ไทยเลือกนั้นถูกต้อง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากความตั้งใจและการสร้างระบบที่มั่นคงอย่างยาวนาน วงการฟุตบอลอาเซียนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่การพัฒนาไม่ได้วัดกันที่เสียงเชียร์หรือความหลงใหลของแฟนบอลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ต้องวัดกันที่ระบบความต่อเนื่องและวินัยไทยได้พิสูจน์แล้วว่าความมุ่งมั่นและแนวคิดที่ชัดเจนสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้จริง ขณะที่อินโดนีเซียเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้บทเรียนนี้ และหากพวกเขาสามารถจัดการความขัดแย้งภายในได้สำเร็จ ไม่แน่ว่าในอนาคตเราจะได้เห็นศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เข้มข้นยิ่งกว่าที่เคย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของคนป่าทีมแตก อาจไม่ใช่จุดจบของฟุตบอลอินโด แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่พวกเขาจะเดินตามเส้นทางแห่งความมีระบบแบบที่ไทยและญี่ปุ่นวางไว้ เส้นทางนี้อาจยาวไกลแต่ถ้าพวกเขาเรียนรู้ได้เร็วฟุตบอลอาเซียนทั้งภูมิภาคอาจจะผงาดขึ้นในระดับเอเชียพร้อมกัน และนี่คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนอยากเห็น วันที่ทีมจากอาเซียนจะไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้ท้าชิงในเวทีใหญ่ของทวีป ด้วยหัวใจแห่งความสามัคคีและความมุ่งมั่นที่เรียนรู้จากกันและกัน เหมือนอย่างที่ไทยได้เริ่มต้นไว้ และอินโดนีเซียกำลังจะเดินตามอย่างภาคภูมิใจ